มาเห็ดเลยอีก
โอ้โห
เชื่อว่างน้ำนี่คำใหญ่แน่
คำนี้ไอ้พ่อ
โอ้
เขานี่
อ่ะทักทายสบายดีและสวัสดีพี่ทุกท่านวันนี้ก็ออกมาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเลยอยู่ในบ้านก็แห่อยู่ในมือก็แห่แห่แห่มันมีแห่น้อยแห่เยอะมาหาตึกป่าพี่น้องเลยอยู่นี่นี่หน้าหัวกระปูนี่อยู่ในพายคือเก่าไหมล่ะ ว่ามื้อนี้เฮาหยุดพักผ่อนไม่ได้ไปไห้เพราะว่ามื้อนี้ มันแดดก็ละเฮาก็เลยพักผ่อนมื้ออื่นเฮาก็ก็พักอีนะมื้ออื่นนะมื้อฮื้อเฮายังได้ไป
ไหน
ไปฮื้อต่อนะไห้นะ มากอะ
ต้องนี้
นี่มา
สบายดี
น้องกิ๊ก
สบายดีสบายดีลูก
สบายดี
สบายดีปลาลุงเด้อ
สบายดีลุงเด้อ
อีดาสิพาปลาลุงไปหายังลูก
ปลาหาป่า
หาป่า
เป็นจะได้กินอยู่บ่
ได้บ่
ใบ
เอาไปยังกับไฟนี่ลูก
ข้าวเทงยังไม่ทันกินถือกระไฟมาละเต็มจะปิ้งปลากิน
ปิ้งปลาเนาะ
เพิ่นยังทันกินข้าวน้ำมูเด้ตื่นนอนแล้วก็มาเด้ ตอนเว้น ไป เดี๋ยวอัน บางเธอเดี๋ยวป้าอัน ป้าป้า เอฟ ซี น้องกิฟ จะมา กับลุงพันธุ์นะ มางมน้ำกันเลย
มันเชื่อกลับมา
เธอก็มาเธอก็มีมามาหลัง
ปูแค่นปูดิใช่เพราะที่
เอาเอามาช่วย เอานั้นเลย เอาดอกนั้นแล้วดอกแง่แล้ว
ดอกน้อยใช่ลูก
ดอกแง่นั่น ดูแคมทาง ดูแคมทางควายนั่น
นี่ตอนนี้มาหอดพายละน้ำก็บก บกลงหลายพี่น้องเอ้ย ป่านะบ้อนลายป่านะ ต้นลายป่าธรรมชาติเดี๋ยวจะแก้คาก้อนที่ตึกป่านะ นี่ป่านี่
แก้ขาบ่
อ่ะหน้าป่าบอนนี่
แก้บ่ขานะ
แก้ละแก้ก่อน
ลงของเจ้าบ่
บ่ได้ครับบ่ลงเลยลูกเขาทาเก็บอยู่เทิง มันจะเปียกบัดอย่า อย่าลงไหนเกิบเปียกเปียกเปียกน้ำตีนก่อน ถอยขึ้นลูกถอยขึ้น มันเปียกเลยลูก เออเหยียบน้ำได้ยังไงได้บ้งดูได้มาไหม ไว้ลูกไว้
หาเก็บปลาพี่
ไอ้มาลัดปลามาเก็บกุ้งพี่ไว้นี่เก็บไป เดี๋ยวพอเอาขึ้นมาแล้ว เขาเขาคือตอนนั้นเลย
ปลากุ้งละเห็นแล้วอ่ะ เห็นแล้วปลาอะไรไม่
ฮะฮะฮะ
เห็นแล้ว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 
ใช้เกิบใช้เกิบลูกใช้เกิบไอ้แม่เด้อโอ้ยขี้ตมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่นั่งขี้ตมนะ นี่เอ๊ะ
เบิ่งย้ำเอาก้อนชูนั่น
เอาก็ลูก
ย้ำออก น่าพอเห็นปลาคอเยอะละ คือปลาคอเยอะละ
ขอเยอะ นี่ได้กินแล้ว
ปลาทุกก็มีโอ้โหมานเว้ย มาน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 
มันบ่
ย้ำออกไกลๆย้ำออกไกลๆ
ไกลๆกันบ่
แล้วดังไฟจะกินเด้อ
ปลาเค็งนี่นะพอนะ โอ้
รุกรุก รุกรุก มัดอีกก็เสืออีกก็ นี่อ้ายโอ้
ระวังได้บ้างนะ
โอ้ปลุกโอเค โอเคโอเค ปลุกตัวนึงเห็นไหมกับปลาคอตัวนึง
เฮ้ยปลาคอ
นะปลาเข่งตัวนั้นขาอยู่ตัวปลาเข่งตัวนั้น โหขาอยู่
อ้าวปลาคอ เบิ้งข่อยเอาออกเฮ้ย อ้าวไม่เนี่ยมันมาแต่เสียอีกเลย
นะปลาคอตัวนึงช่วงออกไก่ก็รอ
กินอันนี้นะ
ฮะ กินยังลูก
จะกินอันนี้
กินมันเงี้ยวมัน
ป้า
อ้าวโอ้ยอีดาลัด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 
เช็ดเช็ดเช็ดไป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  ปลาดุกปลาดุก
เอาไหม
โอเคงั้นเอาแล้วบ่ กีฬาดังไฟปิ้งเด้อ ปิ้งปลาดุกมาเด้อ ปลาคอนี่
เน่เน่
ที่ต้มดอนชนะบ่
มาไม่เอา
แม่มีกินอันนี้นะ
เอ้ ย
กินอันนี้นะ
เมื่อไม่ล้างมือก็จะ มาไม่หักให้ แม่นอะไรเนาะ เอาอะ โอ้ยจนคัด
หมด
ห้างนี่ปลาคอนี่มันจะไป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  ห้อนก็ห้อนเมื่อยก็เมื่อยเว้ย คือเอามาอันนั้น ดังใช่ไฟนี่ ดังนี้แล้วล่ะเนาะ เนาะ ไฟติดก่อนไม่อย่างเผานี่มันมอดได้นี่ได้ มันติดใบตองซื่อๆนี่ มันท่านใหม่ใหม่ครับ
เอาแม่
เอาเสื้อดู
เอา
มากระโลกกระยามนะบ่
หน้าโลกหลังหลังนะ
ฮะ
หน้าหลังหน้าหลังหลัง
ลั่นบ่หันพยายามลูกอัน
ยามนู่น
แม่นปลาคอใหญ่ถือเจ้าน้องก็สิพยายาม จีปลากิบปะ นั่นน่ะเนาะ ที่ปลาดุกปลาดุก ฮะ ถือได้บ่ เงียบออกลูก
เก็บเก็บเก็บเด้อ
ปลายังเฮ้ย
ตื่นจำซ้ำเลิน
เก็บเด้อพอเอิ้นแพ้พอบอกว่าเก็บเด้อผู้ไปเก็บทั้งผู้ลูก ไปน่ะอีพ่อ
แม่ แม่ตื่นจำซ้ำเลินไฟนะ
ตื่นชำเด้อ ตื่นชำเด้อก็ดิบด้วยได้ทันใด ดิบหัวได้นะลูก
จักกิโลละ
ปลาไปยังนะ
ปลาขาวนี่นะ
ปลาขาว เอาพี่เอา
ปากนี่
ใส่กระตาพี่ดุ
จ่าโลด เด้อ จ่าเห็นได้กว่าเด้อ
อ้าวถือลูกคอย
นี่ตัวนึงตกน้ำ เด้อละเด้อ ละเอากระยางเด้อเก็บเด้อนี่ นี่ นี่แล้วบอนะ
ที่แรง
ละจูเฮ็ด มันสิไปดุ เอาปองลงมันสิโดดไปนะฮันไหน มาเห็ดเด็กมันกระดูก
เอามาเอ็ดที่
ฮะ
เห็นนะ โอ้โห
เชื่อว่างน้
โอ้โห
ปลาไปยังเลย ปลาไปยังนะ
ว้าว ปลาขอ อ่าปลาขออะไร อ่า
นี่นี่นี่
เรื่องได้กินนี่กิบ เอ้า เจอกระตา มันมันรุดเอากระตามา
เอาเว้ย แพ้บ่
เช็ดรถบินกินรถบานเช็ด <laughs> ว่าแล้ว ทำหน้ามันเจ๊ ยังเลย กลางคือเฝ้า
มากอันนั้น
เอามาที่เชล
<laughs> มานบอก
เอามาเชอ เพื่อนเนี่ยแม่อีนะ
เอาให้ลูก <laughs> ขึ้นก่อนได้ พลิกนะ โยกเขาแน่มันสิใหม่ใหม่เขา โอ้
เอ้า
เอาแม่
นี่ตัวนี้นะพอดีคว้างมันขาดก็กระโด
แม่ เดี๋ยวรุ่นปืนละ
มันไหนโดนเพื่อนเลยล่ะ มาพี่ไม่มั่นให้แม่พร้อม
ลงละ
ฮะ
ลงละ
ลงละ อุ้ยมันพันผัดแท้บ่
เดี๋ยวไหลก่อน ไหลให้มันออกก่อน ปลาอยู่ฉลามนี่ พี่ปลา ปลาอยู่พี่นี่ ฮึฮึ
อยู่สลามอยู่กองอยู่
ลองด้วย ขวาง อืม สู้ไปกี่เบอร์ ไม่มีเงินอยู่แล้ว
ไว้
แล้วก็พ่อแล้วแล้วก็ตัวเองได้นะ
บ่เกือบจะมันน้อยลูก อ่า นี่เอาติ๊บเข่ามาทำไม
โอ้ย
เอามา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 
มือของใหญ่
อ่ะ
มันมันสั่นดิ
สั้นเหรอ ไม่น่าจ้ะ
มีหนักจ้า
อืมปลาบอนจ้ะ
ไม่อยากจ้า นี่คำใหญ่แน่
คำนี้ใหญ่บ่
โอ้
ข้าวเหนียวได ข้าวเหนียวไดมันคำใหญ่ผัด อืมให้คำใหญ่ๆ
กินข้าวนอนข้าวแม่นะบัดนี้ กินข้าวแห้งเด้
ใจหิวเนาะ
อืม
บ่ได้กินมัดมือ
กินแต่เช้านี่
กินมื้อเช้านี่ ดินกับสิบเอ็ดโมงแน่นอนก็ฮอดบ่ายล่ะ
กินแต่เช้านี่
กินข้าวสองรอบหนึ่งติมื้อหนึ่ง
คันมือได้บดินกายไปได้กะ กินสามสามคาบไปแล้วนั่นแหละ ปวดขาบนสักยาดิ
บ่ชักอยากขายบ่
ควายเขาแบบเรา มาแหวะแหวะ
เอามาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แหวะ
เว้ ตื้นนั้นเถอะ อืมควันน้ำ ใครลงน้ำแล้ว
ไปลงนะ
ใครลงน้ำแล้วเพราะ ใครลอยน้ำแล้ว
วินนน้ำยกกะของแหกะ คือบ่ร้อยเก็บ
เจ้าเจ้า
มาเก็บมาเก็บมาเก็บ
พอละ
โอเค
แหน่บ่ได้ละบาดนี่
เออ
ควายกะโลกลาพี่น้องเอ้ย
โยมันห่อน
ปลากะ
มึงเนี่ยมันมุด นี่
ได้แต่ปลาน้อยนี่
นี่
คือปลาเยอะกินี่
มึงนี่
จับอีท่านอ้อป้องคาด พอขวางแห่น้อยดินี่เนาะแห่เยอะนี่ขวาง
มุดน้ำแล้วโอ้คักว่ะ
ลงแม่ลงเดียว ลงนะ
บ่เห็นแล้วหมูควายน้อยนะใช่ล่ะ
โอ้ ควายลงแล้วได้ลงแม่น้ำแล้วได้ขำแล้วเด้ โอน ไปเบิ่งก็ไปเบิ่ง ไปเบิ่งควายน้อยมันมันเห็นแล้วมันจมน้ำหมด
ลอยเลย มุดมุด อย่าไปเฮ็ดนะโอ้ น่ะควายน้อยนะมุดอีแล้วคือคือแขดิ นี่ไปเลย มา
ลุงพันก็
ให้หน่อย
มาขวางสองบาทหนึ่งมือพร้อม
มาให้ให้หน่อยนะ
เฮน้อยได้บ่เนี่ยเฮขี้ขาดนี่เฮเยอะวีไวพี่น้องเอ้ยโปดแขนขนาด
มาขอแจ้งให้หน่อยนะ
มันกินกินข้าวในอิ่มแล้วบ่ฮอดเชื่อละ แล้วแรงๆมันนี่จะเบิ่งชงมัดปลาดุกตัวนึงล่ะ เทแม่เอาคำเยอะอยู่ อืม
กินอินลูก พอละอย่าจะเอาเข้าไล่บัดเดียวมันจะได้คายออกนะวันนี้ควายน้อยนะ มุดปูดมุดปูดอยู่หันหัน
เอา สิเฮ็ดเพื่อดอกนี่นะ เอาย่างกระเบื้องไม้ที่ละเอาปลาพร้อม
พอละ
ไหน ได้ตรอกไม้แล้วก็ไปพร้อมเอา
ดอกหรือเบียร์ เฮา
อืม
หอมดอกสียอดบ้านเฮา
หอมดอกไปอีบัดนี้ เก็บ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  เก็บเก็บเก็บมาเนี่ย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 ไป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  โอ้ ถือว่าได้หลายเลย มีแต่ปลาเยอะกับปลาน้อยละพี่น้องเอ้ย พอได้กินแรง น้องกิ๊บจะไปชนใจแล้วอิ่มแล้วเยอะเมื่ออย่างเดียวแล้ว อ่านยางงอกๆแล้ว มีชนได้ อิ่มแล้วเด้ นี่ออกทางเรือแล้วบ้านี้ เอ้า เยอะเลยแล้วบ้านี้ จากโตนี่นะ ให้เราจะไม่ได้บาดกินนี่นะ ไปใช่ละ น่านี่ปลาคอสองโตพี่น้องเอ้ยนอกนั้นปลาขาวเมื่อกี้ก็เมื่อละเยอะเมื่อละ อ่ะได้ชำนี้ก็เอาละเมื่อได้บัดนี้ได้ ว่า โอ้ ยังมือก่อนละ ไปขึ้นบัดนี้มีชมก็ถือเหมาสองด่างพี่น้องเอ้ยได้ปลาคอสองโตซะละ โอ้ย แห่ยางเยอะพัด มันมีคาด หาควางกันมันมีแตะมันเยอะมันเยอะโพดมันหนัก แห่นางน้อยพัดฟางแตะแต่ว่ามันคาด ถือปลาเยอะก็มีอยู่ถือไปตัวหนึ่ง มีได้มันอ้อทางฟองขาด มาหอดเทิดแล้วนะ โอ้จะเห็นเมนูเลยเดี๋ยวปลาคอสองตัวไว้ มาล้างปลาก่อน โอ้ ก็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 
เอาไว้ในกระถาง
นี่ปลาก็ได้ ใส่ขี้เผือแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย จะเฮ็ดเมนูพัดนะปลาน้อยๆลองเฮ็ดเมนูพัดลองเบิ่งมันเป็นกินบ่ ขึ้นเมนูไม่ออกก็เลยเฮ็ดเมนูนี้ละ เดี๋ยวตำเครื่องกันเครื่องหอมเขาก่อนมีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่นี่ก็ครบ พี่น้องเอ้ยอย่างละนิดอย่างละน้อย <laughs> โฮมเดี๋ยวอ่ะตำบัดนี้
กินเอาเวลาก่อน บ่ได้ มีร้านพักพี่
โอ้มันนี่ยุ่งลายที่รอบมันลึก
ทอร์นาโด
แดดมีมีฝนกันยุ่งลาย พอแล้วนี่ก็ได้ หอมแล้วพี่น้องเอ้ย มา ผัดน้ำมันผัดอันเครื่องหอมเขาก่อน เด็กแซ่บหรือบ่เนาะเพราะว่าปากบ่อกับปลาปลาขาวน้อยกันเอาโฮมเดียวเลยพี่น้องเอ้ย ลอกเบิ่ง แล้วแซ่บอยู่บ่จะได้ปลาเยอะก็มีได้ ทามันเดือดก่อนอย่างเอาลง มันเดือดแล้วหรอวะเฮ้ย อืม โอ้หอมห่วยๆเลย ปลาปลาปลา จั่ว อือหือ ไม่เลยพี่น้องเลย ผมหอมคนไม้นะ นี่นี่ว่าต้น ปรุงได้แบบนี้นะ แตงโน่ก่อน อันนี้เนาะเครื่องปรุงเข้าไปซอส น้ำปลา น้ำลายคนละ โอ้คือน้ำข้าวปุ้นละพี่น้องเลย เอาข้าวปุ้นมากินกับคือเลยนี่คักเลยนี่ อืมปิดไว้ ไถ่ไว้ก่อน ว่า เชื่อน้ำลายคนแรกพี่น้อง อย่ามัน คือมันแห้งมันคือ เบอร์กะเพรามีสองประเภทค่อยจะซื้อนะ มีเบอร์กะเพราสีสีแบบนี้ แล้วก็เบอร์กะเพราสีม่วงๆแบบนี้ สองอย่าง เปื่อยมันนะปลาน้อยก็ทนลุละ โกไปก่อน มาอีกก่อน โอ้ แซ่บมาก บานน้ำข้าวปุ้นเอาชื่อบาน ขณะเขาเชื่อน้ำลายอะไรมันแห้ง ไหม้มาละพื้นไป อือ แต่พอยังทันเปื่อยอยู่ ทำแห้งล่ะ ไฟแห้งถูก แปลงไฟเอาอีกก่อน ชิมก่อนนะ ว่าชิมน่าจะชิมได้นะ อ่าตัวหอมเลย ถ้าเข้มก็ค่อยเกิดเจ้าน้ำนะ ว้าวไปแต่เข้มจางใช่ไหมอี <laughs> จืดน้ำเปล่าอีกก่อน อืม ปลาคอมันมีเปื่อย ปรุงก่อนป่ะดิ โอ้เปื่อยมันนะหมุนปุย ปานเต้เฮ็ดเอาสิ มาตักก่อน ตักนี่ก็ยังท่าพัดหอยว่ากองค่ำอีกนะกองค่ำจะพัดหอยต่ออีก เปิดได้หอยเซ่มาตำแจ่วโคลกล่นอยู่ เป็นโซ่สีมือเอง นี่มาพี่น้องมา พันหอยว่ากองคำ มาเดี๋ยวซิมมันก็ เป็นเลยซิมว่ากองคำ อืมโอเคอยู่นะ ผัดปลาคอปลาขาว นี่คือผัดปลา ปลาเยอะนะปลาเยอะแปลว่าปลาตัวเดียวนะ มีปลาหลายประเภทปลาเค็งก็มี มันก็เลยรสชาติมันจะแปลกๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ของกิ๊บก็แม่ก็จะไปเชื่อละ กับกระปุนด้วย
นั่งลงดีๆดู
โอ้เสียดายไม่มีกระปุนว่ะ น้ำหน้าคือกระปุน
อืม
บ่เห็นไข่ลูกเนาะ ไข่เขา
เอาไข่เนาะ ไข่หนึ่งแล้วแซ่บคือหยังเลย
ไข่ไข่ลูกบ่
อืม บ่ไข่อัน ไข่เป็ดธรรมดาแต่ปลาตุ้ยหนึ่งเอา จื้อไปด้วยกัน แซ่บ
อ่ะตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มที่เรียบร้อยนะก็จะได้ขออนุญาตพักผ่อนพี่น้องเลย ก็ ขอขอบคุณขอบเจอนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าพอได้ไหมพี่น้องเอ้ย